พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง เสด็จเข้าพระที่นั่งราชกรัญญสภา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินี แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกทรงเป็นพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินีพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย เพื่อถวายราชสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยทรงเคารพรักและเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบกนิกรชาวไทย ด้วยพระราชฤทัยตั้งมั่นในการแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและชาวโลก ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก ทรงเป็นพระประมุขต่างชาติพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย เพื่อถวายราชสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกเพื่อทรงเข้าร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สะท้อนถึงน้ำพระราชฤทัยและพระราชไมตรีของทั้งสองพระราชวงศ์ที่มีความผูกพันแน่นแฟ้น สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหาร สวดบทอภิธรรมมัตถสังคหะ ปริเฉทที่หนึ่ง สอง สาม และห้า ในทำนองสรพัญญะ และวัดสุทัศน์เทพวราราม ในบทสวดโอคาธรรมา อัศวาธรรมา สันโภชนาธรรมา และเวทนาธรรมาในทำนองเลื่อน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รับพระราชทานภัตตาหารเพล ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเสด็จในการนี้ด้วย โดยมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืน รับพระราชทานฉันเช้าและฉันเพลกำหนดหนึ่งร้อยวันหรือตามกำหนดไว้ทุกมีการประโคมย่ำยามในเวลา หกนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามลำดับ การประโคมย่ำยามเป็นการประโคมดนตรีมีเฉพาะของงานเครื่องสูงสำนักพระราชวังเท่านั้น ประกอบด้วยวงแตรสังและวงปี่ไฉนกลองชนะ อันหนึ่ง เวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระราชทานภัตตาหารเช้า ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามวรวิหาร และวัดสะเกศราชวรมหาวิหารซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ความชำนาญในการสวด รู้ระเบียบปฏิบัติในงานหลวง โดยจะมีพระพิธีธรรมประจำพระอารามได้สี่รูป แต่ไม่ได้ตัดสิทธิพระสงฆ์รูปอื่นๆในการฝึกฝน สวดทำนองสวดของพระพิธีธรรม เพื่อทดแทนพระพิธีธรรมรูปเดิม และเพื่อสืบทอดวิธีการและทำนองสวดของแต่ละพระอารามมิให้สูญหาย สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และนำเสด็จขึ้นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททางอัฒจันทร์ทิศเหนือ และมีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะ รองอธิบดีกรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์ถวายคำบรรยายเรื่องการพระราชพิธีพระบรมศพ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ทิศตะวันตก ทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดถวายความอาลัย ทั้งนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งภูฏาน จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในตอนค่ำวันนี้ด้วยทั้งนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ทรงมีความผูกพันแนบแน่นกับพระราชวงศ์ไทย ทรงเคารพรักและเทิดทูน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันปวงชนชาวไทยต่างเคารพรัก สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานเช่นกันและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมาถวายความอาลัยในครั้งนี้ ประชาชนจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยในวันนี้ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ และศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีบุคคลสำคัญ ราชสกุล และคณะทูตานุทูต ผู้แทนองค์กรต่างๆ และประชาชน ร่วมลงนามถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ในช่วงบ่าย นายวอล์ฟกังคีสลิง พระสหายชาวเยอรมัน ซึ่งตั้งใจเดินทางมาประเทศไทย เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท นายวอล์ฟกังคีสลิง เป็นพระสหายซาบซึ้งในเอกลักษณ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทย ช่วยบริจาคทรัพย์ สมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสมอมา สำหรับการเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด